วันนี้ยายก็มาเอาคลิปสั้นๆสักหนึ่งคลิปนะคะ ก็ก่อนจะเอ่อไปดูน้องนางนะคะ เพราะว่า เออเหลืออีกไม่กี่นาทีแต่ยายคิดว่ายายได้ ได้แค่น้องนางนะคะวันนี้นะคะเพราะว่าคุณตาจะพายายออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ ถ้ายายไม่ได้ทันน้องฮันยายขอโทษนะคะ แต่คิดว่าเป็นแม่หน่อยคงจะทันนะคะรอบดึกหรือว่าน้องน้องเดอะมองนะคะทันนะคะ ถ้าไม่ทันใครตอนนี้ยายขอโทษนะคะ ก็ทำคลิปสั้นๆไปสักนิดนึง เพราะว่าจะทำแบบน้องๆก็ทำไม่เป็นอะที่ว่าเขาทำกันแล้วก็อะไรไปไปจัดการข้างหลังเนี่ยยังทำกันไม่เป็นนะคะยายยังทำไม่เป็น ก็คือ สามารถไปไปทำเป็นคลิปข้างหลังได้แต่ยายยังทำไม่เป็นนะคะ ยายก็เลยเข้ามาเอาสักนิดนึงเป็นคลิปสั้นๆประมาณสักสิบนาทีนะคะ ก่อนที่จะออกไปหาไปธุระกับคุณตานะคะแต่รอน้องนางริอยู่นะคะช่วงนี้เราก็สงสัยน้องฮันยายจะไม่ได้นะคะวันนี้ถ้าน้องฮันมาดูคลิปนี้ยายขอโทษนะจ๊ะสุดที่รักเอ่อแต่คิดว่าจะทันแม่หน่อยนะนะ เพราะว่า วันนี้ เออ นะมันต้องไปทำธุระข้างนอกอากาศมันดีอ่ะยายยายก็เลยจะไปกับคุณตาแต่ยายก็จะมาดูย้อนๆให้หลานๆยายนั่นแหละค่ะก็ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุน เออไม่มีคลิปกับข้าวเหมือนเดิมวันนี้กินของเก่าอ่ะกินแต่ของเก่าๆก็เลยไม่มีคลิปเหมือนเดิมนะคะอันนี้ hello แป๊บหนึ่งต้องอ่าน โอ้ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ใช่โมนาไหมคิดว่าใช่นะดูดูดูรูปอะแต่ถ้าผิดขอโทษนะ เพราะว่ายายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วก็อัน นิดา ยายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ ยายขอโทษก็ขอบคุณที่มานะคะยายทำคลิปไว้แป๊บเดียว ได้สองนาทีแล้ว ก็ ขอบคุณมากๆ โมนาใช่เลยเห็นปะเพราะว่ายายอะตาไม่ดี จ้องตรงนี้ต้องเป็นรูปของคนนี้แน่ๆเพราะว่าอันนี้ก็หัวใจก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะนะคะครอบครัวนี้นะคะ วันนี้ก็เข้าไปไม่ทันอีกเช่นเคย เพราะว่าเวลาไลฟ์ไม่ตรงกับยายนิดนึงแล้วยายก็ติดไอ้ตรงนั้นน่ะ พอเข้าไปอ้าวคือ แต่ต่อไปเนี้ยยายจะรู้แล้วเพราะว่าเขาจะเขียนไว้ข้างหลังคลิปว่ากี่โมงกี่โมงถ้ายายอยู่ยายจะต้องรอว่ากี่โมงกี่โมงอย่างตอนนี้ยายก็ไล่น้องฮันน้องริอะไรอย่างเงี้ยเออจะเข้าใจเขาแหละ ถ้ายายไม่ได้ทำงานยายก็จะเข้าไปติดตามทุกๆคนนะคะ โมนาค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ทางม้าลาย ขอบคุณนะคะที่มานะคะ ทางม้าลาย ดีค่ะ แม่หน่อย สวัสดีค่ะแม่หน่อย แม่หน่อย หนูจะหนูหนูรอน้องนางอยู่นะคะ แต่หนูอาจจะไม่ทันน้องฮันนะคะ เพราะว่าหนูจะไปธุระกับกับป๊านะคะ ตานะคะ วันนี้มันเป็นวันหยุด แล้วแสงแดดมันดีนะตาอย่าไปทำธุระข้างนอกนะคะ แล้วก็ แต่คิดว่าทันแม่หน่อยกับน้องเดอะมองนะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวหนูจะย้อนย้อนให้เลยนะคะ เพราะว่าย้อนเราก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะ นี่ทำคลิปนะคะทำคลิปนิดเดียวประมาณสิบนาที เพราะว่าไม่มีกับข้าวกินแต่ของเก่าๆอะละค่ะ เพราะว่า อากาศหนาวหนึ่งแล้วก็ เราก็ออกไปไหนก็ลำบากนะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำข้าว แล้วก็วันหยุดเราก็น้อย แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานกี่วันไม่รู้ไม่ได้ดูปฏิทินแฟนไว้ทำไว้ให้ เดี๋ยวไปทำงานกลับมาแล้วก็พอมีเวลาก็จะมานั่งดูกันอย่างนี้แหละค่ะนะคะ หนูก็คิดว่าแม่ก็คงคงเข้าใจหนูนะคะ เพราะหนูอะ รักอยู่แล้วนะคะนะคะ แล้วก็แม่หน่อยสู้ๆแม่หน่อยบอกสู้ๆนะคะ แม่หน่อยบางทีนะคอมหนูช้านะคะ แล้วคนนี้มันก็อ่านได้น้อยนะคะ วันนั้นแม่บอกน้องฮัน น้องฮันยายบอกแม่ไปแล้วนะว่ายายไม่ทันนะวันนี้ จะทันน้องริเพราะยายรอน้องริอยู่ยายขอเป็นคลิปสิบนาทียายยังทำไม่เป็นที่ว่าคลิปว่ารอเวลายายก็กลัวยายไม่มีเวลาที่จะมานั่งตอบแบบแบบแบบน้องๆทำกันอะ แล้วก็อันเนี้ยอันนี้เป็นแฟนคลับเก่าเป็นภาษาญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่มีช่องนะคะ คนนี้ที่ยายรู้นะคะ พยายาม ถ้าจำได้คือคนนี้ไม่มีช่อง เจมส์เกียโลขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายไปตามดูให้นะคะลูก รู้เรื่องรู้เรื่องไม่นะไม่นะไม่นะมาเลย <laughs> ใครเนี่ย มาอีกบ้านหนึ่งค่ะ อือหือบอยสตอรี่น้องบอย เดี๋ยวยายหนูหนูไลฟ์เมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวยายยายไปธุระกับตาก่อนนะวันนี้แต่ก็คิดว่าจะกลับมาพยายามให้ทันทันกันทุกคนนะคะนะคะโมนาค่ะโมนา <laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณเหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะ หนาวค่ะ มีวันนี้ที่มีแดดเอ่อเขาหนาวแบบเป็นเอ่อ หนาวแล้วก็มีมีคล้ายๆว่าหิมะเป็นเป็นฝนน่ะพอเป็นฝนปุ๊บพออากาศหนาวมาแข็งเป๊กเลยอ่ะวิ่งเนี่ยน้ำแข็งกึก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 เลยอ่ะล้อนะคะนะคะ ได้หกนาทีแล้ว สาววารินดันขอบคุณค่ะลูกหลานสะใภ้ขอบคุณนะคะหลานสะใภ้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามานะคะวันนี้ยายขอโทษนะยายพูดย้ำๆยายไม่ได้ไปนะคะวันนี้จะไปแต่แต่ทันน้องลิเพราะตายกำลังไปเดินกับหมาอยู่แต่ถ้าทันยายก็เข้าเลยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะ ยาย ไม่ทันใครยายก็นะอย่างที่เห็นเห็นกันนั่นแหละว่ายายไปนะคะ แฟนคลับเยอะค่ะแฟนคลับ ที่จะไปหาพี่ๆน้องๆนะคะเยอะค่ะ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โดนโดนไฟลวก ใช้เตาผิงนะคะ ก็ใช้ยาสีฟันทาไว้นะคะ จะได้แล้วจะได้แล้วน้องฮันยายยายรักๆนะ รู้เรื่อง <laughs> ชื่อนี้น่ารักนะรู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่น่ามาแล้ว <laughs> ชื่อนี้น่ารัก สาวลินสู้ๆค่ะ ก็คือเน็ตมันช้าด้วยแล้วทีนี้พอพอพอคอมขึ้นมาบางทีเขาเร็วกว่าเราอ่ะอ่านไม่ทันนะคะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะถ้าเห็นอยู่นะคะยังอยู่ที่เดิมอยู่ ทักทายทุกท่านค่ะรู้เรื่องน้องโมนาทักทายทุกท่านนะคะ เอาไม่มากเอาสิบนาที ทำคลิปเพราะว่ากับข้าวไม่มีเลยมีมีคลิปเก่าแต่มันก็เป็นรูปตรงอย่างเงี้ย ก็ นะอย่างที่เคยเห็นนั่นแหละทำแบบไม่รู้เรื่องอ่ะพอเริ่มไม้นี่แล้วก็เริ่มฝังกล้องเป็นหลานเม้งบอกยายอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮันครับยายอยู่ไปย้อนให้พี่ปุ๊กคนเดียวพอพี่ปุ๊กน้องน้องฮันพี่ปุ๊กคือใครลูก ชื่อเขาปุ๊กใช่ป่ะ ไม่ไม่แต่ถ้ายายเข้าไปดูให้พวกหนูนะก็ได้เหมือนเดิมนะลูกขึ้นขึ้นหมดเลยนะคะขึ้นหมดเลยลูก เหมือนเหมือนกับยายดูดูดู ดูคลิปของคนอื่นน่ะเหมือนกันเลยค่ะขึ้นเหมือนกันเลยเลยนะนะคะลูกขึ้นเหมือนกันเลย คนอื่นไม่เป็นไรครับ อ๋ออ๋อโอเคค่ะค่ะปุ๊กสาวโคราชโอเคค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ภูเก็ตเมื่อวานตอนเที่ยงร้อนมากอิจฉายายมากโอ้ยยายอยากไปอยู่เมืองร้อนนะลูกน้องบอยบอกรักรักค่ะแล้วก็ฮักนะอีสานสวัสดีค่ะค่ะค่ะน้องฮันเดี๋ยวยาย นะ พูดมากเจ็บคอ รู้กัน แล้วก็ จะได้แล้วนะลูกเดี๋ยวยายยายทำคลิปเพราะยายไม่มีกับข้าวมีมีคลิปที่ว่าเก่าๆทำไว้ก่อนที่ว่าจะมาเป็นมาเป็นเนี่ย นะคะมันเป็นคลิปตรงๆอย่างเงี้ยเราก็เลยจะใส่อะไรรูปหัวจงหัวใจเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยแม่โมนา love ครับน้องฮันบอกนะคะ love ครับ วันนี้ยายขอโทษนะลูกขอโทษครับขอโทษครับขอโทษจริงๆเลยที่ว่าต้องใช้คำนี้เพราะว่า จริงๆแล้ววันหยุดงานก็จะเป็นวันนั่งเฝ้า แต่ที่รู้ว่าของยายนาน <laughs> ที่รออยู่นะรอจนจบอ่ะ พี่บอย love love ครับน้องหันบอกนะคะแล้วก็รู้เรื่องรู้เรื่อง love love ค่ะนะคะ เอ่อแม่โมนาเขาบอกน้องหันนะคะลูกว่า love love นะคะน้องโมนาบอกอย่างนั้นนะคะสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวน้องลิก็เปิดฉายยายอ่านออกแล้วยายเริ่มรู้แล้วว่า เขาจะบอกเวลาไปข้างล่างพอยายเอสเอสสิบสามนาฬิกาบ้านเรามันก็เปิดไปแล้วสิแต่มันไม่ใช่เขาก็ตีละตีราคาบ้านเราเนี่ยตีเวลาบ้านยายนี่แหละค่ะนะคะก็ยังไม่เปิดนะคะยังไม่เปิดนะคะเดี๋ยวยายไปดูนะคะ อยากให้ยายพาไปดูอากาศเมืองนอกจัง ยายก็ยังกลับไม่ได้เลยลูก <laughs> ยายอยากไปไปเมืองไทยแย่แล้วหนาวมากที่นี่หนาวจนจนแบบไม่อยากจะอยู่อ่ะอ่ะได้แล้วนะจ๊ะทุกๆคนยายขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณน้องฮันขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณน้องบอยขอบคุณน้องโมนาและก็ขอบคุณเอ่อ น้องน้องเซนะคะถ้าอ่านไม่ผิดนะคะอ่าแล้วก็หลานสะใภ้นะคะแล้วก็แม่หน่อยนะคะ แล้วก็ หลานสะใภ้อ่านแล้วแล้วก็น้องเจมส์นะคะ น้องโมนามาคนแรกเลย ขอบคุณขอบคุณมากๆแค่นี้ค่ะหนึ่งคลิปขอบคุณขอบคุณโชคดีมีความสุขปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดแค่สมความปรารถนานะคะ แล้วก็ พ้นทุกข์พ้นโศกกันเสียทีนะคะบ๊ายบายค่ะ รักนะคะน้องฮัน เดี๋ยวยายจะรออยู่ตรงนี้ถ้าถ้าเกิดยายยังไม่ไปไหนก็แปลว่าได้เจอกันนะคะนอกจากตาเขากำลังไปเดินกับหมาอยู่เอาหมาไปโรงพยาบาลด้วยวันนี้บ๊ายบายรักทุกคนค่ะจบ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 จุ๊บจุ๊บ ออกก่อน